สวัสดีจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดน้ำยาป่าง่ายๆเด้อจ้ะ ก่อนอื่นก็ตั้งหม้อให้เดือดเด้อจ้ะ จากนั้นข้อยก็สิเอาหอมกระเทียมที่ข้อยปั่นไว้เด้อจ้ะ ใส่ไปต้มก่อน ไอ้กระชายมันต้องใส่เนาะน้ำยา เฮ็ดน้ำยากะทิหรือน้ำยาป่าก็ต้องใส่กระชายแม่นบ่ กระชายนี่เวลาข้อยกลับเมืองไทยข้อยก็สิไปตากแดดไว้จ้ะ แดดหนึ่งสองแดดแห้งๆ ข้อยก็สิเอาขึ้นมานำ พอเวลาข้อยสิเฮ็ดกินข้อยก็สิเอาไปแช่น้ำไว้ก่อนจ้ะ คืนหนึ่งจั่งสิมาเฮ็ดน้ำยากินจ้ะ อันนี้ก็ต้มหอมกระเทียมให้มันสักพักหนึ่งจ้ะ นี่ก็สิใส่กระชายที่ข้อยแช่น้ำไว้นี่แหละจ้ะ ใส่ลงไปต้มสักพักหนึ่งให้มันเปื่อยก่อนนะ จะมาเบิ่งอีกเทื่อหนึ่ง พอน้ำเดือดได้ที่แล้วแม่นบ่จ้ะ เราก็จั่งสิใส่ปลากระป๋องลงไป ปลากระป๋องอยู่พี้ข้อยใช้แบบอันที่ว่าปลาในน้ำบักเขือเทศเด้อจ้ะ มันสิเฮ็ดให้น้ำยาเราแดงงาม ก็เลือกเอานะว่าเราสิเอาแบบใด มันมีหลายแบบหลายยี่ห้อเด้อจ้ะ เอาแล้วแต่เราสิเลือกเอาละจ้ะ ก่อนสิใส่ข้อยก็สิสับๆปลาให้มันมุ่นๆก่อนเด้อ จั่งสิใส่ลงไปเนาะ น้ำยาป่าเนาะ บ่ต้องละเอียดหลาย ไปเรื่อยๆล่ะจ้ะพี่น้อง เฮ็ดง่ายๆ ข่าตะไคร้นี่ข้อยก็ตากมาก็ใส่ลงไปล่ะจ้ะ เฮ็ดง่ายๆอะล่ะ อยู่เมืองนอก อันนี้ข้อยใส่สองกระป๋องเด้อจ้ะ มันจั่งสิได้นัวเนาะ สิได้ตักไปมีเนื้อปลานำนะ ข้อยก็เลยใส่สองกระป๋องจ้ะ ใส่ลงไป สับๆปลาแล้วก็ใส่ลงไป มันสิได้ออกมุ่นๆ พอต้มไปสักพักหนึ่งมันก็สิเปื่อยของมัน ข้อยก็เฮ็ดง่ายๆสไตล์ข้อยล่ะจ้ะ เอาที่เรามักเลยเนาะ เฮ็ดง่ายๆกินง่ายๆดีที่สุดข้อยว่า แล้วก็สิปล่อยไว้มันเดือดสักพักหนึ่งเด้อพี่น้อง เดี๋ยวจั่งมาปรุงกันอีกจักเทื่อหนึ่งให้มันเดือดไปก่อน พอได้ปลามันเปื่อยน่ะจ้ะ นี่พริกแกง แกงหน่อยหนึ่ง ผงนัวพี่น้อง ใส่หลายแซ่บหลาย รสดี น้ำปลาแดกตราไม้ เคยน้ำยาป่า แล้วก็เกลือนำเด้อ นิดนึง ไว้จะเปื่อยจักหน่อยจั่งปรุงลง น้ำยาป่า ง่ายๆ อยู่เมืองนอกเด้อพี่น้อง ชิมก่อน
น้ำยาป่าง่ายๆ อยู่ต่างแดนเด้อจ้าพี่น้อง สุดท้ายนี้ก็บ่มีหยังเด้อจ้า ขอบคุณที่เข้ามารับชมจ้า ขอบคุณจ้า